เออวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีป้องกันตัวนะครับ เราไม่กันครับ เราไม่ทำอย่างนี้ ต่อยมาไหม เราจะทำอย่างนี้ ผู้ต่อสู้จะงงทันที เราจะมาสอนวิธีอย่างหนึ่ง เข่าครับ ถ้าเขาเข่าเราทำไง เราไม่ทำอย่างนี้
เราจะไม่ทำอย่างนี้นะครับ
มองไม่เห็น
เราจะไม่ทำอย่างนี้
เราจะไม่ห้ามเข่าไว้
เราจะทำอย่างนี้
เราจะทำทำอื้อ
แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับ
เข้าคางเลยครับเข้าคาง เข้าคางครับ
เข้าคาง
เข้าคาง
อะไรครับ
เราจะทำอย่างนี้ครับ
สู้ครับ เข้าคางครับเข้าคาง
โอ้โหครับ
เราจะทำอย่างนี้
เต็มๆครับ
แสงอาจจะมืดนิดนึงนะครับ
ส่วนนี้ เราไม่เอาครับ
ครับ
มันมืดครับ
เราเอาส่วนนี้
อ๋อส่วนหัวเข่าเลยใช่ไหมครับ
รับ คาง
หัวเลยครับ
ผู้ต่อสู้จะงงทันที
โอเคครับ
งง
โอเคครับต่อไป
เปิดไปดูเปิดไปดูเปิดไปดู
ต่อไปไม้ครับ
ไม้
เราไม่ทำอย่างนี้ มันจะทำให้ผู้ต่อสู้เจ็บตัว เราจะทำอย่างนี้
มันเป็นวิธีที่ถูกครับ
ดูแล้วครับไม้นะครับ
คือการตั้งรับแห่งการเป็นหัว
มันจะเข้าผ่าศูนย์กลางกะโหลก
นี่นี่คือไม้นะครับ
ผู้ต่อสู้จะงงทันที
เพราะว่าเราจะน็อกไปทันทีครับ โอเคต่อไปครับ
นี่ครับ นี่ก็คือไม้นะครับถ้าเขาจะตี
เบสบอล
ไม้
ตรงนี้เรา
ไม้จะ
เบสบอลเลยฮะ
เราจะทำ
ตีก้านคอครับ
มาครับ เรา
เราจะไม่ทำนะครับ
เราจะไม่ดันขึ้นอย่างนี้ เราจะทำอย่างนี้ครับ
เป็นวิธีทำที่ถูกต้อง
โอ้โห
มันจะเข้าตรงนี้ เข้าตรงนี้นะครับ
ศูนย์รวมเส้นประสาทครับอยู่ในนั้นหมด
ใช่มันจะทำให้เส้นประสาทตาย ผู้ต่อสู้จะงงทันที
งง
ดูครับ นี่คือมีด ถ้าผู้ต่อสู้ทำกับเรานะครับ
มีดครับ
เราจะเอ้ย เออ เออ เราจะปัดขึ้นอย่างนี้ แต่ว่าเราไม่ปัดครับ เราทำอย่างนี้ เราก็แทงมา
โอ้โห
แทงมา ถ้าเราไม่พอใจนะครับ เราก็ลากมันเข้าข้างใน
ลากออกอะไร
เสร็จเราก็ชักออก ถ้าผู้ต่อสู้จะแทงข้างนี้อีกข้างนึง
ชักออก
ก็จับมา เราก็แทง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  ถ้าผู้ต่อสู้มีอยู่มีดปลายมีดอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงคอนะครับ
เรียกจี้คอครับ
นะครับ มีดจี้คอครับ เราจะไม่ปัดขึ้นอย่างนี้ เอามาใหม่ครับคุณอย่าไปง่ายสิ เราจะไม่ไปขึ้นอย่างนี้ เราจะทำอย่างนี้ครับ
มันเป็นวิธีผิดวิธีฮะ
วิธีนี้เป็นวิธีที่ผิดนะครับ เมื่อกี้ที่ปัดออก
ผิด
วิธีนี้ถูกสุดครับปึ๊บ มันจะเข้าด้านนี้
เส้นประสาทฮะ
เส้นเลือดใหญ่ เห็นไหมครับเส้นเลือดใหญ่
ตาย
ตั้งแต่เส้นเลือดครับ ยันถึงนี่
เส้นเลือด
แล้วจะบอกให้ว่าพุ่งนะเลือดนี่พุ่งเลย
จะผ่านคอหอย แล้วก็จะตัดออกมาด้านนี้
ครับ
และคู่ต่อสู้จะ
คู่ต่อสู้จะ
งง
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 ทันที
ทันทีครับ
ครับ เสร็จแล้วครับ นี่คือวิธีแนะนำ
มันจะงงทันทีนะ
โอเคครับ